ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์นะครับการแพทย์แผนไทย สำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนคัมภีร์ ชวดารนะครับ เป็น คัมภีร์ที่กล่าวถึงโรคลมนะที่ทำให้เกิดโทษในร่างกาย นะครับขณะนี้ อาจารย์ก็ได้สอนประจำอยู่ที่โรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทยด้วยระบบออนไลน์แห่งแรกของเมืองไทย นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาดูเรียนรู้เกี่ยวกับคัมภีร์ ชวดารไปด้วยกันนะครับ ในคัมภีร์นี้ก็ได้กล่าวถึงลมนะครับที่บังเกิดโทษ นะฮะหรือทำโทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย นะครับว่าลมจริงๆแล้วมันคืออะไร โบราณมักจะเรียกลมจริงๆถ้าแผนปัจจุบันก็มองว่าก็คืออาการต่างๆอาการโรคต่างๆนะหรือเป็นสภาวะอาการต่างๆที่ผิดปกติไปจากเดิมนั่นเอง นะครับแต่โบราณมักจะใช้คำว่าลมนะฮะซึ่งจะมีความเรียกที่หลากหลายไป นะส่วนโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นหรือโรคลมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น นะครับก็ต้องอาศัยโลหิตนะฮะ โลหิตและลมหรือเลือดและลมเนี่ยที่เป็นส่วนที่สำคัญที่บังเกิดโทษให้ถึงตายได้ นั้นในร่างกายคนเราก็ต้องประกอบไปด้วยธาตุนะครับธาตุน้ำและธาตุลมซึ่งเป็นส่วนสำคัญด้วย นะครับส่วนนี้ส่วนน้ำธาตุน้ำก็คือโลหิตและลมสองส่วนนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดโทษให้ถึงตายได้นะครับ นี้เรามาดูลมนะครับที่ให้โทษแก่มนุษย์ นะในคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงลมที่ให้โทษแก่มนุษย์ เราคงจะจำได้ว่า นะในร่างกายเราประกอบด้วยธาตุลม6ประการนะครับมีลมอุทธังคมาวตานะอโทคมาวตากุจิสยาวาตาโกฏฐาสยาวาตาอังคะมังคานุสารีวาตาและลมอาสาสะปัสสาสะ แต่ลมที่มักนะครับก็คือเหมือนกับ มักจะก่อโทษหรือเกิดทำให้เกิดโรคหรือทำให้เกิดโทษแก่มนุษย์บ่อยๆก็คือ ลมอุทธังคมาวาตา นะฮะก็เป็นลมพัดขึ้น นะครับเป็นลมที่พัดขึ้นเบื้องบน นะฮะตั้งแต่ปลายเท้าถึงศีรษะ หรือแต่สะดือถึงศีรษะนั่นเองก็คือพัด จากด้านล่างไปด้านบนนั่นเอง ส่วนลมอีกตัวหนึ่งก็คือลมอโทคมาวาตา นะอโทคมาวาตา ก็เป็นลมที่พัดลงเบื้องต่ำตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า นะครับลมสองตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับก็จะทำให้เกิดโทษแก่มนุษย์บ่อยครั้งนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากลมทั้งสองก็คือลมอุทธังคมาวาตา และลมอโทคมาวาตานั้นระคนกันเข้าเมื่อใด นะโลหิตนั้นก็จะร้อนดุจเป็นไฟ นะเมื่อลมทั้งสองนี่มันระคนกันเข้านะไม่แบ่งไม่ทำหน้าที่ของใครของมันไปแต่กลับมาระคนปนเปกัน นะครับ ก็จะทำให้เลือดหรือโลหิตนั้นร้อนดุจไฟ แล้วก็ลมนี้ก็จะพัดให้โลหิตนั้นเป็นฟอง เหมือนเอาเลือดไปต้มนะฮะเหมือนเลือดนั้นนะถูกต้มแล้วก็เป็น ด้วยไฟแล้วเกิดเป็นฟอง นะ ทำให้อาการ32ก็คือในร่างกายของเราหรือธาตุ32คือดิน20น้ำ12รวมเป็น32ประการนั้น เคลื่อนพรากจากที่อยู่ที่เคยเป็นหรือที่มีมันเคยอยู่ ก็คืออาจจะมีการผิดเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็จึงเกิดโทษแก่ร่างกายนั่นเอง นะฮะอาการต่างๆส่วนอวัยวะต่างๆนะฮะที่เคยอยู่ก็เกิดการเคลื่อนหรือผิดตำแหน่งไปอันนี้ก็เป็นความเชื่อทางแนวแผนโบราณของเรา นะครับ และเหตุนะฮะที่สำคัญเหตุที่ทำให้ลมทั้งสองระคนกันได้ก็คือลมอุทังขมาวาตาและลมอะโทขมาวาตานั้น ก็เพราะมนุษย์บริโภคอาหารมิได้เสมอตามปกติ ก็คือสาเหตุมาจากอะไรครับอาหารนั่นเอง นะครับกินไม่ได้ตามปกติคือผิดแปลกออกไปเช่น บางครั้งกิน นะฮะบางอย่างพวกคือกินมากไป นะกินมากไปก็ทำให้เกิดให้ลมทั้งสองละคนกันได้ หรือกินน้อยไปนะครับ หรือกินผิดเวลา นะครับอันที่4คือบางพวกก็กินของดิบนะฮะย่อยยากก็ทำให้ลมทั้งสองนั้นละคนกันได้เกิดโทษได้เหมือนกัน หรือบางพวกกินของบูดเน่ากินของเน่าเสีย นะฮะอันนี้ก็มี นะครับหรือบางพวกกินของบูดกินของหยาบ หรือบางพวกก็กินเนื้อผู้อื่นมากเช่นกินเนื้อสัตว์ นะฮะต่างๆจะเห็นว่าทั้ง8ประการนั้นเป็นสาเหตุของ สาเหตุการที่ทำให้ลมอุทังคมาวาตาและลมอโทคมาวาตานั้นระคนกันจึงก่อโทษนะฮะมีสาเหตุ มาจาก เรื่องอาหารถึง8ประการ นะครับ ส่วนประการที่9ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ลมทั้งสองระคนกันก็คือ การที่ต้องที่ร้อนมากเกินไปหรือต้องที่เย็นมากเกินไป นะ เหตุทั้ง10ประการนี้โดยที่แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่คือจากอาหาร ไม่ว่าจะของบูดเน่าหยาบมากไปน้อยไปกินของผู้อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นอาหารหรือต้องที่ร้อนที่เย็นมากเกินไป สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นสาเหตุหรือมูลเหตุของการที่ทำให้เกิด ลม เขาอโทขมาวตาและอุทังคมาวตานั้นระคนกันและก็เกิดโทษต่อร่างกายนั่นเอง นะครับนักศึกษาต้องจำ ลมทั้ง10ลมทั้งสองซึ่งมีสาเหตุจากอาหารและก็ต้องที่ร้อนที่เย็นนี้ด้วยนะครับ ส่วนในคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาต นะเราก็เชื่อว่าเราเรียกอาการตรงนี้ว่า อาการโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตว่าลม ลมทั้งสองนี้เกิด ในทิศเบื้องต่ำ นะบังเกิดแต่ปลายหัวแม่เท้าแต่ปลายแม่เท้าไปจนถึงเบื้องบน นะครับเชื่อว่าเป็นลมที่เกิดจากทางด้านล่างขึ้นมานั่นเองหรือเบื้องต่ำ เวลาที่เกิดอาการขึ้นมาก็จะทำให้หูตาจมูกลิ้น กาย หรือภายในก็แล้วแต่หวาดหวั่น นะถึงแก่พินาศเป็นนั้นมาก ก็คือเกิดความผิติอย่างมโหฬารเกิดการเปลี่ยนแปลงแปรสภาพอย่างรุนแรง นะครับ ลมทั้งสองนี้เป็นที่ตั้งของฐานทั้งหลาย นะครับเป็นที่ตั้งของฐานลมทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าลมทั้งสองมาระคนกันก็จะบังเกิดลมหทัยวาตะ นะเกิดขึ้นในนะซึ่งเป็นลมที่เกิดขึ้นในน้ำเลี้ยงหัวใจหรือแรงบีบของหัวใจนั่นเองบุคคลก็จะตาย นะครับ ก็สรุปว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นเกิดจากลมที่อยู่เบื้องต่ำ นะที่เกิดการวิปริตแปรปรวนแล้วก็ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายทั้งภายนอกภายในอย่างใหญ่หลวงอย่างมากมาย และถ้า ลมทั้งสองลมอัมพฤกษ์อัมพาตยิ่งละคนกันหรือเกิดมาผสมกันเมื่อไหร่ก็จะยิ่งทำให้เกิด ปัญหาโรคหัวใจหรือลมที่เกี่ยวกับหัวใจหรือลมหทัยวาตะนั้น การเปลี่ยนแปลงไปหรือเกิดโทษขึ้นมาซึ่งจะมีผลทำให้บุคคลนั้นตายได้นะครับ ทีนี้ในคัมภีร์นี้ก็พูดถึงลมมีพิษมาก6จำพวก นะครับลมมีพิษมากจำนะเวลาที่สอบเนี่ยเราก็โจทย์อาจจะถามว่าลม ชื่อลมนี้เป็นลมในกลุ่มไหนเราต้องแยกให้ดี นะครับ ลมมีพิษมาก6จำพวก เกิดจากเส้นอัสดากาศตีบ โลหิตเดินไม่สะดวกทำให้หัวใจพิการ เส้นอัสดากาศคืออะไร คือเส้นที่เกิดจากเป็นเส้นที่เกิดจากขั้วหัวใจตอนบน ก็คือเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ขึ้นไปเลี้ยง หาอวัยวะตั้ง ส่วนเหนือตั้งแต่คอขึ้นไปจนถึงศีรษะหรือสมอง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สำคัญ นะครับถ้าเราจับก็คืออยู่ทางด้านหน้าคอนั่นเอง นะฮะอยู่ทางด้านหน้าคอของเราใต้คางด้านหน้าคอ เรานะเราเรียกว่าเส้นอัสดากาศหรือเส้นขั้วหัวใจตอนบน นะครับถ้าเกิด อัสดากาศตีบเมื่อไหร่โลหิตก็จะเดินไม่สะดวก แล้วก็เกิดมีผลทำให้หัวใจพิการตามมาเลย นะครับ และก็จะทำให้เกิด ลมมีพิษมากนะมีพิษมากนะครับ6จำพวกต้องมีคำว่ามากด้วย นะฮะลมตัวที่1คือลมกาลสิงคลี เราคงเคยได้ยินคำว่ากาลสิงคลีมาหลายที่หลายคัมภีร์ ลักษณะอาการนะครับของลมกาลสิงคี อันนี้เราคงต้องจำลักษณะ เวลาจับให้หน้าเขียว นะก็คือเหมือนขาดออกซิเจนขอบตาเขียว บางทีจับให้ใจสั่น แน่นอนมันมีผลต่อการไหลเวียนของเลือดหัวใจด้วย บางทีให้ถอนหายใจดังฮึดฮือ ก็คือเหมือนกับขาดอากาศหายใจต้องถอนหายใจ นะลึกๆนะหรือหายใจเสียง เข้าผ่านออกไม่สะดวก บางทีดิ้นดุดตีปลาก็คือมีอาการให้ดิ้นรนเหมือนโดนเหมือนตีปลา นะครับ ให้ผุดเป็นวงดำ วงเขียว วงเหลือง นะฮะเท่าใบพุทราก็มีเท่าแว่นงบน้ำอ้อยก็มี อาการของลมกาลสิงคีอย่างนี้กำหนด3วัน นั่นหมายความว่าถ้า3วันแก้ไม่ทันเนี่ยก็จะตาย นะคำว่ากำหนด3วันก็คือตายนั่นเองภายใน3วัน ซึ่งเป็นอาการที่รุนแรง ทีนี้ถ้าเราลองมาวิเคราะห์จากอาการจับหน้าเขียวก็เกิดจากการที่การไหลเวียนของเลือดติดขัด นะครับมีการอุดตันของเลือดหรือการไหลกลับไม่ดีนะฮะเลือดก็เกิดของเสียมากนะฮะเลือดแดงก็กลายเป็นสีคล้ำนะฮะมีคาร์บอนไดออกไซด์มาบนขอบตาเขียวแสดงว่าการไหลเวียนของเลือดฝอย ก็ไม่ดีด้วย นะครับเนี่ยมีผลต่อกระทบหัวใจต่อระบบสมองนะครับก็ทำให้เกิดอาการ มีอาการหายใจดังฮึดฮือนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการของลมกาลสิงคีแต่แผนปัจจุบันเรามองว่ามันเป็นอาการหนึ่งแต่ต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากโรคอะไรนะครับ ครับมาต่อกันนี้ก็อันนี้ก็เป็นลมมีพิษมากนะครับตัวที่1ก็คือลมกาลสิงคีซึ่งเกิดจากเส้นอัสดากาศตีบนั่นเองนะครับ ต่อไป ลมมีพิษมากตัวที่2นะครับอ๋อโทษทีทีนี้เรามาดูภาพก่อน นะอันนี้เป็นภาพกายวิภาคนะครับของบริเวณเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ขึ้นสู่สมองและก็อวัยวะด้านหน้าและศีรษะ ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นเส้นเลือดแดง ใหญ่นะครับซึ่งอยู่หน้าต่อ sternocleidomastoid นะตัวนี้แหละเส้นเลือดแดงตัวนี้ที่เราเรียกว่าเส้นอัสดากาศ ก็คือการเลือดแดงนี้ตัววิ่งเข้าไปแล้วก็แตกขึ้นไปบางส่วนไปเลี้ยงหน้า บางส่วนเข้าไปเลี้ยงใน สมองนะฮะบางส่วนออกมาเลี้ยงทางผิว กล้ามเนื้อหรือบริเวณ ศีรษะด้านหลังนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญ และเส้นนี้ก็แยกบางส่วนนะก็แยกไปที่กระดูกสันหลังคอสอดขึ้นไปเลี้ยงเข้าไปในสมองด้วย เพราะฉะนั้นเส้นนี้จึงมีความสำคัญและก็กำเนิดก็ใกล้หัวใจนะครับเมื่อถ้ามีการอุดตันติดขัดเมื่อไหร่มีการตีบเมื่อไหร่ก็อาจจะเกิดการไหลเวียนของทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดแดงนั้นติดขัดก็อาจจะมีการตีย้อนกลับไปที่หัวใจทำให้หัวใจทำงานหนัก นะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหากระทบต่อหัวใจได้ด้วยนะครับหรือเกิดปัญหากระทบต่อสมอง ซึ่งอาการที่เห็นนั้นที่ว่า ก็เป็นความรุนแรงของ ลมกาลสิงคลีนะครับ มาดูภาพต่อมาดูลมต่อไปครับ ตัวที่2ซึ่งเป็นลมมีพิษมากนะครับตัวที่2คือลมชิวหาสดม นะชิวหาแปลว่าลิ้น นะชิวหาสดม ลักษณะอาการนะฮะเมื่อแรกก็ให้หาวเรอก็คือก่อนจะเกิดอาการเนี่ยจะมีอาการหาวเรอหาวเรอออกมา และให้เหียนคำว่าเหียนก็คือเหมือนกับจะคลื่นไส้อาเจียน ขากรรไกรแข็งนะครับ ขากรรไกรก็แข็ง มีอาการขากรรไกรแข็งอ้าปากแล้วหุบไม่ลง แล้วผลสุดท้ายก็แน่นิ่งไปไม่รู้สึกตัวปลุกไม่ตื่น กำหนด 3-7 วันก็คืออาจตายได้ภายใน 3-7 วัน คือลมชิวหาสดมนะฮะ ก็เป็นลมที่เกิดจาก การที่เส้นอัสดากาตีบได้เหมือนกัน จะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบทางแผนปัจจุบันดูอันนี้ก็เกิดจากการที่ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อนะฮะกล้ามเนื้อคอ หรือสมองนะครับขาดเลือด ก็ทำให้เกิดภาวะที่สมองขาดเลือดซึ่งในสมองบางส่วนนั้นก็คุมการทำงาน ของลิ้นและก็การรู้สึกตัว ก็ทำให้ สลบแน่นิ่งไปอันนี้ก็เป็นอาการที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง นะครับก็เกิดลมชิวหาสดมขึ้นหรือถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหมือนกัน นะครับส่วนลมมหาสดม นะฮะตัวที่3นะครับ จุดเด่นก็คือเวลาอาการจะเริ่มจับ ก็จะมีการหาวนอนเป็นกำลัง นะหาวมากๆเลยหาวเหมือนอยากนอนหาวแล้วหาวอีก แล้วก็ผลสุดท้ายก็เกิดอาการหวาดหวั่นอยู่แต่ในใจ ก็คือมีอาการใจไม่สบาย ผลสุดท้ายก็นอนนิ่งไปไม่รู้สึกตัวเลย อันนี้ก็คือเป็นลมที่ทำให้สลบนั่นเอง นะครับแต่ก่อนจะเกิดก็คือมีอาการหาวนอนมากๆเหมือนถ้ามองในแง่แผนปัจจุบันก็คือ ในสมองเนี่ยกำลังขาดออกซิเจนนั่นเองจะมีอาการหาวนอนกลไกของร่างกายก็ทำให้เกิดอาการหาวขึ้นมาอันนี้อาจารย์พยายามเปรียบเทียบให้เห็นถึงว่าโรคของแผนปัจจุบันเรามองยังไงแผนโบราณเราเรียกอะไร นะครับอันนี้ก็เป็นลมมหาสดมเป็นลมตัวที่3ของลมมีพิษมากซึ่งเกิดจากเส้นอัสดากาศตีบ นะครับทีนี้ก็มาดูอีกวิวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกระดูกคอนะครับ จะเห็นเส้นเลือดแดงใหญ่ที่ขึ้นมาที่คออันนี้นะครับทางด้านหน้านี่ นะครับก็ เป็น เป็น เส้นเลือดแดงนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็ว่าไป นะครับอันนี้เป็นทางด้านขวาด้านนี้ด้านซ้าย นะตรงนี้เราเรียก external carotid artery artery แปลว่าเส้นเลือดแดง internal carotid artery นะครับก็แบ่งออกเป็น external internal ส่วนแขนงที่ออกไปจาก subclavian artery ตรงนี้เป็น subclavian artery หรือเป็นเส้นเลือดแดง artery แปลว่าเส้นเลือดแดงนะครับตัวนี้จะวิ่งไปเลี้ยงแขน แต่บางส่วนของ subclavian จะแตกออกเป็นเส้นเลือดที่เรียกว่า vertebral artery คำว่า vertebral ก็คือเส้นก็คือกระดูกสันหลัง นะครับก็คือเส้นเลือดที่สอดเข้าไปเลี้ยงสอดเข้าไปในรูช่อง vertebral canal นะครับ นะทางด้านข้างของกระดูกสันหลังแล้วสอดขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ประมาณ กระดูกคอคู่ที่6นะครับแล้วสอดขึ้นไปทุกข้อนะครับ นะอันนี้ก็จะวิ่งเข้าไปเลี้ยงถูสมอง นะครับไปแตกเป็นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงในสมองต่างๆนั้นเพราะจะเห็นว่าเส้นด้านหน้านี้ก็เหมือนกันก็จะขึ้นไปเลี้ยงสมองเพราะฉะนั้นเส้นเลือดนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะถ้ามองในแง่เดี๋ยวนี้การจัดกระดูกคอการปรับกระดูกคออะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งพลาดพลั้งทำให้ไปกดเส้นเลือด ทำให้เขาตายได้นะครับหรือกระดูกเคลื่อนไปกดเส้นเลือดใหญ่ไปกดเส้นเลือด vertebral artery นะอันนี้มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะฮะไม่จำเป็นอย่าไปดัดคอโดยที่ไปหาหมอหรือคนที่ขาดความรู้ความชำนาญ นะครับเด็ดขาดเลย และแน่นอนถ้าตีบตันขึ้นมาก็เกิดภาวะทางที่เลือดขาด สมองขาดเลือดไปเลี้ยง ได้นะครับเป็นโรคต่างๆตามมา แต่โบราณเรานั้นก็เป็นเรียกว่าลมนะครับลมมหาสดมลมชิวหาสดมลมสิงกาลสิงคีก็ว่าไป ส่วนลมตัวที่4ที่เกิดจาก เส้นอัสดากาศตีบ นะครับ เราเรียกลมนี้ว่าทักขินโรธ ทักขินโรธนี่มีอาการอย่างไรจุดเด่นก็คือเขาบอกเป็นลมในกองไข้ หมายความว่าต้องเป็นไข้ก่อนมีอาการไข้ก่อนแล้วก็เกิดอาการลมนี้ขึ้นมา ก็คือเป็นไข้อยู่ก่อน นะจับให้มือเท้าเย็น ตามัว ดิ้นรนหยุดไม่ได้นะฮะมือเท้าเย็นดิ้นรนหยุดไม่ได้คือดิ้นไปเรื่อยเจรจาไม่ได้ลิ้นกระด้างคางแข็ง ห้ามไม่ให้วางยาผาย คำว่ายาผายก็คือเป็นยาที่ ยาลดร้อนที่ทำให้ผายลมนั่นเองขับลมผายลม ห้ามวางยาลดร้อนนั่นเองเพราะว่าเป็นลมในกองไข้ก็คือ มีสาเหตุมาจาก ไข้ก่อน แล้วถึงเกิดลมตามมา เพราะฉะนั้นถ้าไปวางยาผายหรือยาร้อนหรือยาขับลม ก็อาการไข้จะกำเริบก็ยิ่งลมก็ยิ่งกำเริบได้ด้วย นะครับทักขิณโรธ จำไว้นะฮะก็เป็นจุดเด่นก็คือเกิดจากลมในกองไข้ ก่อน ตัวที่5คือลมตติยาวิโรธนะฮะอ่านว่าตติยาวิโรธ ลมตัวนี้ก็มีลักษณะและอาการเมื่อจับให้มือเท้าเย็น นะฮะจุดเด่นก็คือเป็นลูกกลิ้งอยู่ในท้อง ให้จุกท้องเหมือนสัตว์ตอดในท้องก็เหมือนมีอะไรมาตอดมากัดสัตว์กัด บางทีก็ปวดตั้งแต่แม่เท้าขึ้นถึงหัวใจ แล้วก็นิ่งแน่ไป ดุจพิษงูเห่า นะเหมือนโดนงูเห่ากัดแล้วก็สลบไป แต่ก่อนจะจับก็จะมีอาการปวดท้องจุกท้องก่อนจุดเด่นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลมแต่ละลมมีจุดเด่นเวลาที่เราจะจำไปสอบก็คงต้องจำจุดเด่นเอกลักษณ์เขาให้ดีแล้วก็ถึงขั้นสลบเหมือนกัน นะครับเจรจาไม่ได้ นะครับสลบแน่นิ่งไปนะครับ อันนี้เป็นลมตัวที่5ซึ่งเกิดจากเส้นอัสดากาศตีบ นะก็เห็นว่าอาการนี้ก็เหมือนกับจะเกิด ในระบบหัวใจนะครับ แล้วก็ตัวที่6คือเราเรียกว่าลมอีงุ้ม EN นะ ลักษณะอาการเมื่อล้มไข้ก็นี้ก็เป็นไข้เหมือนสันนิบาตคือมีไข้ก่อน นะเมื่อจับก็จะงุ้มไปข้างหน้า นะอีงุ้มนะครับมันจะก้มตัวไปข้างหน้านั่นเองส่วน EN ก็คืองอไปข้างหลัง นะครับถ้าก้มไปจนหลังหักเมื่อไหร่ก็ดังเสียงดังเพราะเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น นะครับก็คือ นะครับส่วน EN ก็คือแอนไปจนหลังหัก เส้นท้องขาดก็ตายเมื่อนั้น ถ้ามองเปรียบเทียบทางแผนปัจจุบันแล้วนะครับในภาวะอันนี้เป็นภาวะที่เกิดจาก โรคทางสมอง นะครับเช่นมีไข้สูง นะครับหรือภาวะที่สมองเนี่ย มีการติดเชื้อนะฮะการติดเชื้อหรือสมองอักเสบ หรือเราเรียกว่าไอ encephalitis หรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ นะครับทางแผนปัจจุบันก็มีการวิธี test เวลาถ้าคนเขาเรียก Babinski neck sign นะครับ เวลาที่ คนไข้พวกนี้คอจะแข็ง ไม่สามารถจะจับ งอขึ้นมาได้ถ้าจับงอขึ้นได้ก็จะเกิดอาการงอเข่าตามด้วย นะครับกระเด้งขึ้นมาเป็น reflex นะฮะเป็น reflex ปกติก็นอนราบพอปกติถ้าเราจับงอคอไปเมื่อไหร่ก็จะเกิดการงอเข่าตามไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่า reflex หรือปฏิกิริยาอัตโนมัติหรือบางคนก็จะคอแข็งทื่อนะครับเป็นอาการทางสมองหรือ ที่เราพบบ่อยๆก็คือเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั่นเองอันนี้เป็นสมองแล้วก็เยื่อหุ้มมีเส้นเลือดอะไรต่างๆมากมาย นะครับก็เรียกว่าลมอีงุ้ม EN นะครับ ก็อันนี้เราก็จบนะฮะอาจารย์ก็จะขอจบเรื่องลมมีพิษมาก6จำพวกซึ่งรีวิวก็คืออันที่1คือลมกาลสิงคลีนะครับ อันที่2ก็คือลมชิวหาสดม อันที่3คือลมมหาสดมอันที่4ลมทำทักขินโรธอันที่5ลมตติยาวิโรธและ6ลมอีงุ้มอีแอน นั้นจำ6ลมนี้ไว้ว่าคือลมที่มีพิษมากสาเหตุก็คือเกิดจากเส้นอัสดากาศตีบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันต่อไปในลมที่เป็นลมมีพิษ นะส่วน ส่วนช็อตนี้อาจารย์ก็จะขอจบตรงนี้ก่อนนะครับเราเจอกัน ในตอนที่2นะครับสวัสดีครับ